ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียง กลิ่นโคลนสาบควาย เห็นซากคันไถแล้วเศร้า เห็นนาที่ร้าง เหลือแต่ ฟางและรวงข้าว เห็นเคียวที่เกี่ยว เหน็บติดเสา เล่นเอาใจเราสะท้อน นี่เป็นบทเพลงบทเพลงหนึ่งที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาจจะคุ้นเคย ที่บรรยายถึงกลิ่นโคลนสาบควายถึงความรู้สึกของ ผู้ที่ได้แต่งบทเพลงบทนี้ออกมา อาตมาภาพ ได้มีโอกาสมาสุพรรณบุรี แล้วก็ได้มาฉันเพล ที่บ้าน ได้มา ถือโอกาสได้มาเยี่ยม โยมแม่ด้วยแล้วก็ในช่วงบ่ายก็ ไปเผาศพโยมป้าสำราญ ในช่วงนี้ก็เลยถือโอกาสมา ถ่ายทุ่งนาให้ญาติโยมได้ชมแล้วก็ทุ่งนาเนี่ยก็เป็น ที่อาตมายืนอยู่เนี่ยก็เป็นที่นาของโยมพี่ของอาตมา คือได้มาเหยียบทุ่งนาแล้วก็ให้นึกถึงสมัยก่อนๆสมัยที่อาตมา ยังเป็นเด็ก แถวทุ่งบ้านลำบัวเนี่ยซึ่งเป็นบ้านเกิดของอาตมาเนี่ย ก็สมัยก่อนนึงก็จะใช้ควายไถนานะญาติโยม อาตมาเคยจูงควาย ไถนาจูงควายที่ฝึกหัดใหม่ๆนี่ก็ต้องจูงก่อนเพราะว่ามันยังเลี้ยวหัวคนนาไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ เวลานั้นน่ะกลับมาจากโรงเรียนก็ต้องเอาควายไปเลี้ยงนะ โยมพ่อก็จะบอกว่าอย่าไปควบไฟบ่อย ควบควายเนี่ย มันจะเหนื่อยควายมันจะเหนื่อยอะไรเงี้ยซึ่งแต่ตัวอาตมานี่ก็ชอบควบควายนะเวลาขี่แล้วก็ควบมัน ก็มีความรู้สึกว่าสนุกอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ อันนี้ก็หวนนึกถึงกลิ่นโคลนสาบควายนะ ตอนสมัยอาตมาเด็กๆเนี่ยก็จะมีกลิ่นของ อ่า ฟางข้าว ในยามเช้าสมัยก่อนเนี่ยญาติโยมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก็คือว่า เมื่อย้อนกลับไป ตอนสมัยอาตมาเด็กๆเนี่ยก็จะอาบน้ำบ่อนะน้ำบ่อเนี่ยตอนเย็นๆมันก็จะหนาว หนาวพอสมควรสมัยก่อนเนี่ย ธรรมชาติมันดีมากเนี่ย ก็เลยวันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ญาติโยมดูความจริงแล้วอาตมาเนี่ยถ่ายให้หลานเนี่ยถ่ายคลิปให้แต่ว่า เนื่องจาก เสียงลมมันแทรกมันไม่ได้เอา ตัวป้องกันลมมา ก็เลยเสียงลมมันแทรกก็จึงทำให้เวลาที่พูดไม่ชัด จึงต้องมา พูดบรรยายเสียงมาสู่ คลิปที่อาตมาถ่ายไว้ เมื่อเห็นนาข้าวที่เขียวชอุ่มก็นึกถึง พระดำรัสขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ตรัสว่า กสิกรหว่านพืชรอผล ปลูกถั่วมักได้ยนถั่วแท้ หว่านหว่านพืชที่นาตนข้าวงอก จะผิดประเภทแม้หนึ่งครั้งหรือมี เปรียบบุคคลผู้สร้างกรรมดี กุศลส่งบุญทวีสวัสดิ์ได้ ทำชั่วอเวจีสิ่งลับลวงนอ รู้อย่างนี้แล้วสายเพียร สร้างกุศลนี่คือเป็น เป็นบทพระราชนิพนธ์ของ พระเทพพระรัตนราชสุดา พระเทพได้ประพนธ์ได้ประพันธ์ บทบทนี้ไว้แล้วก็ ถอดใจความมาจาก พระบาลีว่ายาทิสังวปเตปิชังตาทิสัง พระปเตพลังกัลยาณกาลีกัลยาณังปาปกาลีจะปาปกัง ซึ่งถ้าแปลเป็นใจความก็คือว่า บุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีผู้ทำกรรมชั่ว ย่อมได้รับผลชั่ว ก็เปรียบเหมือนเวลาที่เรา ทำบุญทำกุศลกับเนื้อนาบุญที่อุดมสมบูรณ์เนี่ย หรือทำบุญต่อผู้มีศีลผู้มีคุณธรรมเนี่ย ก็จะมีอานิสงส์มากมาย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาที่เราทำบุญกับผู้ไม่มีศีลผู้ติดยาเสพติดเนี่ยบางทีก็มีผลร้ายผลเสียกลับคืนมาสู่เราด้วยบางที เวลาที่เขาเสพไปมากๆควบคุมตัวเองไม่ได้ก็มาทำร้ายถ้าไม่ทำร้ายเราโดยตรงก็บางทีก็มาทำร้ายคนอื่นทำร้ายญาติเราเพราะนั้นก็เหมือนกับถ้าจะอุปมาการที่เรา ไม่ฉลาดในการทำบุญก็เหมือนคนที่มีพันธุ์ข้าวอย่างดีแต่ว่าไปปลูกบนพื้นทราย แม้ว่าเราจะพยายามรดน้ำพรวนดินอย่างไรบนพื้นทรายเนี่ยมันก็ยากที่ข้าวจะเจริญเติบโตงอกงามขึ้นมาได้หรือไม่สามารถที่จะเติบโตงอกงามได้เลย บนพื้นทรายนั่นก็เหมือนกับการที่เราทำบุญใน ในสิ่งที่กับคนที่ไม่มีศีลมีธรรมก็อาจจะมีแต่โทษมีแต่ภัย ในวันนี้ การที่บุคคลได้ทำบุญกับผู้มีศีลมีพ่อแม่ หรือว่าผู้มีพระคุณปู่ย่าตายายต่างๆ ที่เราได้เลี้ยงดูเราได้ ตอนที่ท่านเลี้ยงดูเรามาแล้วเราก็เลี้ยงดูท่านตอบแทน ได้ดูแลทั้งทางกายและทางใจกับท่านเหล่านี้ ก็จะนำมาซึ่งความเจริญงอกงามกับการดำเนินชีวิตแล้วก็เป็นคนที่ก็จะเจริญรุ่งเรือง ในวันนี้ได้มีโอกาสมา เผาศพโยมป้าสำราญ โยมป้าก็เป็นบุคคลที่มีบุญคุณต่อครอบครัวของอาตมานะตอนสมัยเด็กๆเวลาอาตมาทะเลาะกับโยมพี่บ้างอะไรบ้างเนี่ยโยมป้าก็จะมาคอยห้าม มาคอยดูแลลูกหลานนะครับแล้วโยมป้าก็เป็นแบบอย่างอย่างดีเลย โยมป้าเนี่ยตอนสมัยโยมพ่อคุณโยมปู่ปู่ลาย โยมยากีดอยู่เนี่ย โยมป้า หรือครอบครัวของโยมป้านี่ก็ก็จะคอยสนับสนุน คอยหุงข้าวให้โยมปู่โยมย่าได้ใส่บาตรแล้วก็ แล้วก็เวลาที่มีวันอุโบสถก็จะไปส่งท่านที่วัดอะไรเนี่ย ซึ่ง โยมป้าก็ทำเป็นแบบอย่างให้ลูกหลานดูแล้วต่อมาโยมป้าก็เมื่อสิ้นบุญโยมปู่โยมย่าแล้วเนี่ยโยมป้าสำราญก็ยังใส่บาตรโยมลุงทิมหรือว่าโยมอเล็กโยมอายาเนี่ยเวลาที่บ้านของอาตมาก็อยู่ใกล้ๆกับโยมป้าสำราญเนี่ยเวลาที่โยมพ่อโยมแม่ทำกับข้าวอะไรพิเศษหน่อยก็เออให้ลูกไปใส่บาตรร่วมกับ โยมป้าสำราญโยมลุงทิมโยม โยมอายาหรือโยมอเล็กเนี่ยเพราะว่าจุดจุดนั้นจะเป็นที่ใส่บาตรเป็นประจำ แล้วก็ อันนี้โยมป้าก็ทำเป็นแบบอย่างใน การให้ทานของโยมป้าเนี่ยถ้าพูดถึง อริยทรัพย์ก็เรียกว่าการให้ทาน ที่จัดว่าเป็นอริยทรัพย์ที่จะติดตัวโยมป้าไปทั้งการรักษาศีลที่โยมป้ารักษาศีลบริรักษาศีลอุโบสถเนี่ยเขาเรียกว่ารวยในอริยทรัพย์ ทั้ง ในเรื่องของการให้ทานแล้วก็รวยอริยทรัพย์คือการรักษาศีลเนี่ย ก็มีอานิสงส์มากมายตรงนี้ตัวอาตมาภาพก็ไม่ได้เป็นห่วงโยมป้านะเพราะว่าโยมป้าเนี่ยก็สร้างบุญสร้างกุศล ในพระพุทธศาสนาไว้อย่างมากมายก็ถือว่าเป็นผู้ร่ำรวยอริยทรัพย์แล้วก็ยังเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลาน เพราะนั้น ลูกหลานที่ ลูกของโยมป้าก็โยมป้าก็ได้สั่งสอนให้เป็นผู้มีคุณธรรมมีศีลธรรมก็โยม โยมพิทูลโยมพิทัพโยมพี่ต่างๆเนี่ยก็ก็ ดำเนินรอยตามโยมป้าก็คือมี มีศีลมีธรรม แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับลูกๆหลานๆ เพราะนั้นในคราวครั้งที่อาตมาภาพได้มีโอกาสมา เผา โยมป้า ก็โยมป้าก็ก็จากไปตามอายุขัยนะอายุ เก้าสิบกว่าก็ คนเรามีอยู่สองอย่างก็คือว่า กาละมรณะกับอากาละมรณะคือหมายความว่า กาละมรณะก็คือว่าจากไปสู่ธรรมชาติ ตามอายุขัยนะเหมือนก็เปรียบเหมือนเกวียนที่ค้ำค่า เราใช้งานมาเยอะแล้วเนี่ยเมื่อถึงวันละหนึ่งเกวียนนั้นก็ ก็ต้องจอดก็ต้องหยุดใช้งานก็เหมือนอ่าก็เปรียบเหมือนร่างกายของคนเรานี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออากาละมรณะบางทีบางครั้งบางคนก็ เสียชีวิตไปในวัยเด็กในวัยหนุ่มสาวอะไรเนี่ยอันนี้ก็มีอยู่สองอย่าง เพราะนั้นในวันนี้ก็เลย มาถ่ายรูป วิวเป็นพื้นที่นาของโยมพี่สาวให้ญาติโยมได้ดูแล้วก็ได้ พูดธรรมะ แล้วก็พูดถึง บุญคุณของโยมป้าสำราญแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาเผาท่านแล้วก็ในฐานะที่อาตมาภาพเป็นลูกเป็นหลานก็ ก็ได้อุทิศบุญกุศลให้กับญาติพี่น้องอยู่เป็นประจำในฐานะที่เราบวชอยู่ใน พระศาสนา ก็วันนี้ก็ขอกล่าวธรรมก็คงไม่สั้นนะร่วมสิบนาที ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ เจริญพร